สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชม ช่องของผมนะครับม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกวันนี้ก็มาพบกับพี่ๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 29 ธันวาคม 2556 นะครับใกล้จะสิ้นปีเข้ามาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอพระสายบ้านนะครับที่หลายท่านยังไม่เคยเห็นแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านยังไม่เคยได้ยินนะครับเพราะว่าท่านก็เป็นพระที่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นหนึ่งใน5เสือตาลสุมนะครับชาวบ้านเขาจะเชื่ออย่างนั้นหมายถึงว่าเป็นหนึ่งใน5เกจิคณาจารย์ของอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนแห่ง นครจำปาสักประเทศลาวนะครับที่ได้รับความศรัทธาจากญาติโยมนะครับจนมีสมญานามคือ1ใน5เสือตาลสุมนะครับคือเปรียบเปรยประมาณว่าเป็นถ้าเป็นเกจิทางภาคกลางเนาะก็จะเป็น จ่าจงคงอีก็คือเป็นเกจิแห่งสงครามอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะแต่ทางอุบลราชธานีเราโดยเฉพาะที่อำเภอตาลสุมก็จะมีบุรพาจารย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนอยู่มากมายนะครับหนึ่งในนั้นที่ผมจะนำเสนอก็คือหลวงปู่บุญศรี ปณฑิโตนะครับบ้านวัดโนนจิกนะครับอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี พูดตรงๆเลยก็คือท่านเป็นพระที่ อยู่ ขออนุญาตพูดเลยนะครับว่าก็อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะเพราะว่าถ้าไม่มีทำคลิปเผยแพร่บารมีเนี่ยก็จะเลือนหายไปหรือก็จะไม่เป็นที่รู้จักกันมากนักนะครับแต่ถามว่าทำไมวันนี้ผมต้องเอาพระของท่านมานะครับถึงแม้ผมจะพูดตรงๆว่าราคาค่านิยมอาจจะยังไม่สูงมากนะครับซึ่งสามารถเช่าบูชาได้แต่มีความแปลกครับมีความแปลกซึ่งเป็นพุทธศิลป์ที่ แปลกตานะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยนะครับดูก็คือนี่ลักษณะนี้นะครับ ที่ท่านทำมาเมื่อปี 2539 นะครับผมเชื่อว่าหลายท่าน หรือเกจิคณาจารย์ในประเทศไทยเนี่ยที่ทำวัตถุมงคลยังไม่มีพระในลักษณะนี้หรือถ้ามีก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ผมก็อยากจะนำเสนอพระปิดตาปิดใจ หลวงพ่อบุญศรีนะครับวัดบ้านโนนจิกนะครับอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นพระที่มีพุทธลักษณะที่พิเศษมากแปลกตาก็คือเป็นพระที่ปิดตาแล้วก็ปิดหัวใจตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นพุทธศิลป์ที่ถือว่าแปลกมากจริงๆนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านน่าจะแฝงไปด้วยปริศนาธรรมนะครับนะถ้าผมมองนะครับถ้าผมมองว่าคำว่าปิดตาครับปิดตาตรงนี้เนี่ยอาจจะปิดตามหาลาภก็ได้หรือถ้าเรามองอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะมองว่าปิดตาไม่มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่งามนะครับไม่ต้องดูประมาณนั้นนะครับปิดใจนะครับปิดใจไม่คิด ในสิ่งที่ไม่ดีหรือไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นและไม่คิดร้ายต่อตนเองอันนี้มันก็มองได้นะครับถ้าเป็นปริศนาธรรมที่ท่านแฝงไว้ในวัตถุมงคลของท่านนะครับซึ่งถือว่า มันเป็นเรื่องที่เป็นพุทธศิลป์ที่แปลกตานะผมก็เลย วันนี้ก็นำมาแนะนำให้พี่ๆดูนะครับว่านะครับจะเป็นพระเนื้อผงนะด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดโนนจิกซึ่งเป็นชื่อวัดของหมู่บ้านท่านแล้วก็จะผสมเกศาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาปิดใจนะครับด้านหลังด้านท้ายเนี่ยก็จะมีตะกรุดนี้บรรจุอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงเนาะผงพุทธคุณนะครับมีเกศาด้วยนะครับวันนี้ผมก็ถือโอกาสดีนำมาให้พี่ๆได้ดูกันนะดูใกล้ๆนะครับถือว่าเป็นพุทธศิลป์ที่แปลกตาแล้วก็แฝงไปด้วยปริศนาธรรมที่ ถ้าได้ห้อยไปแล้วน่าจะครบเครื่องทั้ง เมตตามหาลาภเนาะแล้วก็การสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งเข้ามาทั้งใจและกายของเรานะครับอันนี้ตามความเชื่อของผมนะครับ นะแล้วผมก็ท่านก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงแถบ ท้องที่ท้องถิ่นด้วยในอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นบุรพาจารย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนนะครับแห่งนครจำปาสัก แล้วก็เป็นพระ ที่ชาวบ้านให้ความเคารพและศรัทธานะครับ พระรุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2539 นะครับ นะครับอันนี้จะเป็นรูปเหมือนของท่านนะครับ ก็จะสร้างมาในปีเดียวกันนะครับคล้ายๆกันนะครับก็จะเป็นภาพเดียวกันที่ผมทำหน้าปกนะครับก็จะเขียนว่ารอพอนั่นคือหลวงพ่อนะครับบุญศรี ปันทิโตนะครับด้านหลังก็จะชื่อวัดเหมือนกันนะครับ นะก็จะมีตะกรุดนะครับอันนี้ผมก็นำมาให้ชมคือที่ชมไม่ใช่อะไรนะครับคือพี่ๆผมอยากพูดถึงรูปแบบของพุทธศิลป์นะครับพี่ที่หลวงปู่ท่านได้ทำออกมานะว่ามันมีความแปลกนะครับพี่ๆผมก็เลยอยากจะมา แนะนำเนาะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เห็นนักนะครับเพราะว่าเป็นพระที่มีพุทธศิลป์ที่แฝงไปด้วยปริศนาธรรมนะผมมองอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทางแถบบ้านท้องถิ่นเขาก็ให้ความศรัทธาแล้วก็หากันนะครับหามาเช่าบูชากันครับ อันนี้ผมให้ดูรอบๆนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับรุ่นนี้เป็นเนื้อผงปิดตาปิดใจนะครับ ผมก็โอ้หลวงพ่อท่านคิดได้ยังไงนะครับหมายถึงว่า ต้องมีพุทธศิลป์แบบไหนต้องปิดตาปิดตานี่คือความหมายอะไรปิดใจนี่คือความหมายอะไรนี่คือท่านได้แฝงไว้นะครับแต่ว่าถ้าผมมองผมก็จะมองไปในรูปแบบที่ผมไม่ได้กล่าวไปว่าปิดตานั้นอาจจะเป็นปิดตามหาลาภด้วยนะครับก็คืออีกในนึงก็คือปิดตาก็คือมองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ต้องเห็นต้องดูนะครับ ปิดใจนี้ก็คือ ปิดใจไม่คิดสิ่งที่ชั่วร้ายหรือไม่คิดร้ายต่อตนเองและผู้อื่นเท่านี้ก็เป็นสุขได้นะครับ ความหมายของพระพุงพุ้ยขนาดนี้นะครับก็คือไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะครับมีกินตลอดนะครับอันนี้อาจจะเป็นความหมายที่แฝงไว้ในพระนะครับวันนี้เรามาไขปริศนากันนะครับนี่นะครับ นะครับ สวยไหมครับพี่ๆนะครับ <laughs> แปลกตาดีผมก็เลยสะสมนะถ้าชอบทักกันเข้ามานะครับนี่ <laughs> เนี่ยมีการปันศรัทธากันด้วยนะครับอันนี้มีตะกรุดเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีเกศาด้วยนะครับ นี่ครับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆมาโชว์กันนะครับ นะครับเห็นไหมครับ สวยงามมากจริงๆนะครับนี่ไม่แตกไม่บิ่นนะครับ นี่นะครับพร้อมกล่องปี39นะครับองค์ที่ผมห้อยก็จะเป็นองค์นี้มีปัดสีนะครับ นี่ครับอันนี้ ผมห้อยนะครับ อันนี้ก็นำมาวันนี้ก็นำมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับว่าท่าน มีความคิดที่สร้างสรรค์มากเลยนะครับแฝงไปด้วยปริศนาธรรมอีกองค์หนึ่งนะครับก็น่าสะสมใน ท้องที่ท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สมกับเป็นเมืองนักปราชญ์จริงๆนะครับท่านคิดได้ยังไงนะครับ นี่ผมก็นำมาออกคลิปให้พี่ๆได้รับรู้นะครับอย่างน้อยก็เป็นการเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับจะได้รู้กันว่าอ๋อหลวงปู่นี้เคยทำพระแบบนี้นะครับก็เป็นรูปร่างที่แปลกตานะครับนะครับ นี่นะครับ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ชาวอุบลเขาใฝ่หากันมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าถือว่าทั้งแปลกทั้งพุทธศิลป์นะครับ และพุทธคุณคนที่ได้ใช้ เชื่อว่า ดีแน่นอนนะครับ นี่ <laughs> นะครับ นี่ผมก็นำมาให้ชมกันนะครับ สุดท้ายวันนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้นะครับ มาให้รับชมเท่านี้นะครับ พี่ๆ หากชอบก็ทักเข้ามาหรือถ้าสนใจยังไงก็ไปศึกษาประวัติท่านได้นะครับ ท่านเป็นบูรพาจารย์สายหลวงปู่สำเร็จลุนนะครับ เป็นพระยุคโบราณเนาะ ท่านก็ได้มรณภาพไปนานแล้วนะครับ อันนี้ผมก็นำมาให้ชมกันเพียงแต่เท่านี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบนะครับ เป็นกล้องโบราณนะครับ <laughs> นะครับ เป็นกล้องโบราณทองเหลืองนะครับ นี่ชัดมากเลยนะครับ นี่เสริมนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ <laughs> พี่ๆนะครับ อันนี้ครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอบารมีของหลวงพ่อบุญศรีนะครับ แห่งบ้านโนนจิกนะครับ ก็ขอปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน สิ้นปีนี้ก็ให้เฮงๆรวยๆนะครับ สมกับเป็นพระปิดตาที่เป็นปิดตามหาลาภปิดทั้งใจทั้งตา อย่าให้พบให้ผ่านสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ด้วยบารมีของหลวงปู่นะครับ สวัสดีครับ